สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเซแตงโมอีกแล้วนะครับนอกจาก Toyota Korat 198 สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้โมก็จะมาแนะนำนะครับ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ คือหาได้ยากๆมากนะครับ โอกาสแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็คือพร้อมกันทั้งหมดเนี่ย3คันนะครับ3สีเลยนะครับลูกค้าก็คือว่าวันนี้เนาะโมก็จะมาแนะนำตัว Hiace GL 300นะครับก็คือสีนะครับปกติแล้วเขาจะมีแค่ 2 สีนะครับมีแค่สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวเนาะถ้าสีขาวเนี่ยราคารถนะครับเกียร์ออโต้1,204,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าคันนี้นะครับ1,210,000 บาท ก็คือเพิ่มค่าสีมา 6,000เนาะลูกค้า จะมีแค่ 2 สีนี้ที่มาจากโรงงานนะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือรถผลิตญี่ปุ่นเลย แต่ของศูนย์เรานะครับ ก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีสีดำนะครับทำสีให้ลูกค้าพร้อมกับออกจากศูนย์เลยนะครับ ลูกค้าคันนี้ก็จะมีค่าทำสีเพิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวโมอธิบายเป็นคันสีขาวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวโมพาไปดูคันนู้นนะไฮไลท์อยู่คันนู้นนะครับอ่ะถ้าคันสีขาวนะครับคันนี้ก็ได้รับทุกคันเนี่ยเนาะต้องบอกว่าจะได้รับการแปลงหน้าทั้งหมดเลยนะครับจากที่ศูนย์นะครับก็คือที่ศูนย์เราจะเน้นนะครับก็คือว่าขายพร้อมรถแปลงหน้าก็จะ คุ้มกว่า เพราะว่าถ้ารถหน้าเดิมๆเนี่ยใครก็ขับได้นะครับลูกค้าเนาะอ่ะ1.2 ล้านนะครับแต่ว่าเราก็อัปเกรดให้ลูกค้าเลยก็คือให้มัน VIP ขึ้นนะครับให้มันดูหรูขึ้น ไม่ต้องไปซื้อ Majesty 1.9 ล้านกับ2ล้าน3เราซื้อแค่1.2 ล้านแล้วแต่งในส่วนของตัวหน้า Majesty ก็เพียงพอแล้วนะครับลูกค้าอ่ะคันนี้นะครับลูกค้าบอกว่า จัดให้พี่เลยนะครับแกบอกว่าอยากได้เป็นไฟหน้า Majesty แท้นะครับกระจังหน้าแท้นะครับเราเปลี่ยนชุดให้เลยนะครับลูกค้าก็คือที่ศูนย์โตโยต้าโคราช198นะครับที่เดียวเท่านั้นที่ รถตู้เนี่ยก็คือ Hiace นะครับไฮเอซและคอมพิวเตอร์เนี่ยแปลงหน้าจากศูนย์เลยนะครับอย่าง ของแท้ทั้งหมดนะครับก็คือออกจากศูนย์พร้อมเลยนะครับลูกค้าก็คืออ่ะมีไฟหน้าเนาะมี daylight นะครับอันนี้ของแท้ทั้งหมดนะครับเคลมประกันได้ทุกศูนย์ของโตโยต้าเนาะแล้วก็กระจังหน้าแท้ทุกอย่างนะครับเรียบร้อยหมดแล้วคันนี้พร้อมส่งมอบแล้วนะครับติดป้ายแดงเลยเรียบร้อยอ่ะทีนี้มาคันนี้นะครับก็พิเศษลูกค้าแต่งเพิ่มอีกนิดนึงก็คือแกบอกว่าล้อไม่เป็นไรเอาล้อเดิมไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปใส่ล้อใหม่เองก็ได้อ่ะหรือลูกค้าจะให้แต่งล้อ เพิ่มก็ได้นะครับลูกค้าคันนี้ติดครอบกระจกโครเมียมนะครับอ่ะแล้วก็ติดตัวกล้องรอบคันให้นะครับตัวหน้าจอ Android เนาะในส่วนตัวข้างในนะครับอ่ะคันนี้ก็จะได้รับการอัปเกรดก็คือประตูข้างจะเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้าคือตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้าเลยป้องกันการหนีบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่าภายในไม่ได้ทำเบาะเนาะลูกค้าเดี๋ยวทำเบาะมีอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์แสงนะครับก็คือเนี่ยจะเป็นป้องกันการหนีบให้ลูกค้าเลยนะครับประตูไม่โดนตัวเราเนาะสามารถ control จากตัวประตูจากรีโมทได้นะครับ แค่กดล็อกค้างไว้นะครับ กดปลดล็อกค้างไว้ก็จะปิดให้เลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยคือติดประตูไฟฟ้าจากเราติดให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวทางด้านหลังนะครับเนาะอันนี้ก็ล้อเดิมทั้งหมด4ล้อเลยนะครับอ่ะด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเหมือนกันนะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าแบบกลัวมันดีดแรงอะไรเงี้ยครับเราก็แค่กดเฉยๆมันก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับด้านในรถกดได้ทั้งหมดนะครับประตูท้ายฝาท้ายกดได้หมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็นติดโช้คอัพฝาท้ายไฟฟ้าให้นะครับเนาะด้านหลังนะครับนี่ในการพับเบาะจะพับแบบแขวนนะครับ ลูกค้าก็คือขนของได้เลยทั้งหมด 12 ที่นั่งนะครับ ถ้าเบาะเดิมเนาะจดทะเบียนได้ปกติเลยนะครับ ทะเบียนนะครับเป็นป้ายฟ้านะครับ ลูกค้า จะเป็น 11 หรือ 12 ที่นั่งก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไปเอาเบาะออกเบาะหนึ่งก็เป็น 11 ที่นั่งจดได้เหมือนกันนะครับเนาะแต่อันนี้เราเป็น 12 ที่นั่งเบาะเดิมไปก่อนนะครับ ลูกค้าครับอ่ะเวลาปิดนะครับ ปิดด้วยรีโมทก็ได้หรือเปิดด้วยรีโมทก็ได้กดปลดล็อกแค่ 3 ครั้งนะครับ ก็จะมีจังหวะกดเนาะอ่ะ1 2 3นะครับ ปิดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคันนี้คือก็ เป็นสะดวกสบายด้วยรีโมทตัวเดียวนะครับ ลูกค้าเนาะกดได้เลยนะครับอ่ะคันนี้ไฟเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ ด้านหลังไม่ได้เปลี่ยนอ๋อแล้วก็ถ้าเราแปลงหน้านะครับ ลูกค้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัว Toyota Majesty นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนให้แล้วก็ตัวแกรนนะครับ คือตัวท็อปนะครับ อันนี้ติดตั้งพร้อมแปลงหน้าให้เลยนะครับเนาะอ่ะถัดมานะครับ ด้านในอ่ะคอนโซลก่อน ทีนี้คันนี้นะครับก็คือลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนคอนโซลนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยคือ ใส่ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวกล้องรอบคันเนี่ยมีหน้าจอทัชสกรีนให้ Android Auto Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็เป็นหน้าจอAndroid 10 นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดู YouTube ระหว่างขับรถได้เลยนะครับ ลูกค้าแค่แชร์เน็ตแค่แชร์ hotspot เข้าไปนะครับ หรือใส่ซิมเน็ตนะครับ ก็ในเครื่องเขาจะมีรองรับให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบ multifunction นะครับ ก็คือควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เรียบร้อยนะครับ มาตรวัดนะครับ จะเป็นแบบมาตรวัดยูโร 5 แล้วนะครับ มีหน้าจอตรงกลางให้นะครับเนาะนะมาตรวัดต้องบอกว่ามันเหมือน Majesty เลยลูกค้า แค่ Majesty เนี่ยมันจะเป็นแบบตัววงแหวน 2 วงอ่ะ มันจะมีแบบอันนูนๆขึ้นมาเฉยๆให้มันมีมิติมากขึ้น แต่จริงๆแล้วการใช้งานอ่ะเหมือนกันครับลูกค้า หน้าจอก็หน้าจอกลางเหมือนกันหมดเลยนะครับ ลูกค้าครับอ่ะโอเคนะครับ คันนี้คันแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวโมอธิบายคันต่อไปให้ <laughs> โอเคอ่ะ คันนี้คันแรกอ่ะเดี๋ยวโมพาคันที่สอง คันนี้ลูกค้าแต่งนะครับ ก็เนี่ยครับแค่ประตูข้างฝาท้ายแล้วก็แปลงหน้าแล้วก็เครื่องเสียงเนาะแต่ว่าคันนี้นะครับพิเศษกว่านั้นอีกก็คือคันนี้ครับสังเกตลูกค้าลองดูคันนี้จะเตี้ยกว่าคันสีขาว เพราะว่าคันนี้ได้รับการโหลดนะครับ ลูกค้าอ่ะคันนี้โหลดพร้อมกับตัวแค่เปลี่ยนสปริงเฉยๆไม่ได้เปลี่ยนโช้คเนาะก็คือคันนี้แค่โหลดนะครับโหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 1.5 นิ้วนะครับ ลูกค้าก็คือเนี่ยทรงสวยละนะครับ แล้วก็ใส่ล้อนะครับอ่ะคันนี้พิเศษเหมือนกัน คันนี้จะใส่ล้อ CE 28 นะครับก็คือคันนี้ลายฮิตของ Majesty เอ้ยของตัวHiace แล้วก็ Commuter เลยนะครับ ลูกค้าขอบ 19 นะครับยางคินโตะนะครับก็คือยางเราสามารถอัปเกรดได้แต่ถ้าเป็นเซตนี้นะครับล้อ CE 28 นะครับแล้วก็ยางคินโตะเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่49,000นะครับลูกค้าแล้วก็แปลงดุมเนาะในส่วนของดุมเนี่ยก็คือปกติแล้วดุมล้อมจะมี6รูใช่ไหมแต่คันนี้ก็คือถ้าสมมติ CE 19เนี่ยต้องแปลงเป็น 5 รูนะครับลูกค้าก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะก็คือเบ็ดเสร็จประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับก็มีล้อมียางขอบ 19 นะครับแปลงดุมจาก 6 รูเป็น 5 รูแล้วก็ใส่สปริงโหลดนะครับด้านหลังก็จะเป็นชุดโหลดนะครับใส่แหนบเพิ่มแล้วก็ก้อนรองโหลดให้นะครับลูกค้าก็เนี่ยจัดทรงให้สวยเลยพร้อมกับออกรถไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ลูกค้าอ่ะคันนี้ก็คือสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็พิเศษอีกคันนึงคันนี้เหมือนกันพิเศษอีกคันนี้ก็ได้แต่งเพิ่มนะครับ ลูกค้าก็คือทางเจ้านายแกบอกว่าไหนๆก็จะแต่งละก็แต่งให้ลูกค้าดูไปเลยนะครับ ก็ คันนี้นะครับประตูยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะแต่ว่าคันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือนี่
คันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวประตูทางไฟฟ้านะครับ คันนี้จะเบาะไฟฟ้าครับ คันนี้ก็คือจะเป็นเบาะนะครับ เบาะจะเป็น 12 ที่นั่งนะครับ อ๋อ11 ที่นั่งครับขอโทษครับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คู่นี้อยู่ที่ 69,000 นะครับ ลูกค้าจะเป็นไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบนวดต่างๆนะครับ ครบหมดเลย มีนวดต่างๆให้นะครับ มีลมร้อนลมเย็นนะครับ มีนวด พนักพิงไฟฟ้านะครับ พนักน่องนะครับ เป็นไฟฟ้าครับ แล้วก็เลื่อนหน้าหลังเป็นในตัวนะครับ มี USB ชาร์จให้ด้วยนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็คือแบบนั่งสบายเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าแบบได้สบายมากขึ้นนะครับ คุ้มมากๆครับ ราคา 69,000 ด้านหลังรอบคันนะครับทุกเบาะที่นั่งก็จะเป็นหุ้มหนังให้ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าก็คันนี้ก็คือมีหนังให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะรวมยังไม่รวมค่าเบาะหนังเนาะแต่ละที่นะครับ ติดฟิล์มให้ก็สวยเลยนะครับว่าคันนี้โหลดให้พร้อมนะครับ ล้อหลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็นยาง CE 28นะครับล้อแม็ก CE 28นะครับ5รูนะครับ แล้วก็ยางเป็นยาง18 นิ้วเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนเงิน คันนี้จะเป็นสีขาวนะครับที่ยังไม่ได้แต่ง แต่ว่าเนี่ยลองดูความสูงความต่ำนะครับ ก็คือถ้านู้น standard สีขาวจะเป็นความสูง standard ครับ คันสีบรอนเงินจะโหลดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเตี้ยลงนะครับ ลูกค้า ไม่จำเป็นต้องใส่โช้คนะครับ ลูกค้าครับ อันนี้ก็เป็นแบบเซ็ตประหยัดเลยนะครับ โหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ โหลดหลัง 1.5 นะครับ เนี่ยด้านหลังเวลาขนของก็จะเตี้ยนะครับ เราจะได้ยกไม่สูงมากนะครับ ฝาท้ายก็ปิดแบบไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็คือให้ครบเลยนะครับ ลูกค้า ทีนี้ไฮไลท์สำคัญนะครับ จะเป็นคันนี้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่สีดำเนี่ยจะต้องซื้อสดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไฟแนนซ์จัดสีไม่ได้นะครับ ก็คือไฟแนนซ์จะจัดแบบกับสีไม่ได้ ก็คืออันนี้สีดำนะครับ ซื้อสดราคาประมาณ 1.7 ล้านนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ ค่าทำสีอยู่ประมาณ 80,000 นะครับ ลูกค้า เอาสีขาวมาทำนะครับ 1,204,000 บาทนะครับ เป็นตัวสีดำก็เพิ่มอีก 80,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้พิเศษกว่านะครับ ก็คือจะแต่งค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ มันอยู่ประมาณ 1.7 ล้าน 1.6 ล้าน กว่าๆ 1.7 ล้านครับลูกค้า ก็เนี่ยครับมีโลโก้แก้วนะครับ แปลงหน้าแล้วเรียบร้อย 165,000 บาทนะครับ โลโก้แก้วหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นแท้ทั้งหมดนะครับ เป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลยเบิกศูนย์นะครับ แล้วก็พิเศษอันนี้จะเป็นล้อฟอสนะครับ ล้อน้ำหนักเบานะครับ ลายพิเศษเลยนะครับ สั่งทำพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ 42,000 บาทครับ ตัวขอบ 18 นะครับ ล้อแม็กจะได้ความสวยงามมาก แล้วก็เงามากครับ ลูกค้าคือเงาแบบหรูหราเลยนะครับ luxury เลยนะครับ ขับไปแล้วคนมองแน่นอนนะครับ ลูกค้าอันนี้คือสวยเลยนะครับ ลูกค้าครับ เป็นล้อฟอสนะครับ ล้อน้ำหนักเบานะครับ โอเค ถัดมาด้านในนะครับ ด้านในก็เนี่ยครับ อันนี้ทุกที่นั่งนะครับ จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังพร้อมกับ เสริมฟองน้ำนะครับ แล้วก็ตัวหัวเป็นมิกกี้เมาส์นะครับ อันนี้คือทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออันนี้แถวละ ถ้าผู้โดยสารเนี่ยทั้งหมด 3 แถวแถวละหมื่นนะครับ ก็คืออยู่ที่ 30,000 แล้วก็คนขับเนี่ยอยู่ 7,000 นะครับ ทั้งหมด 37,000 บาทครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือคุ้มมากครับ ลูกค้าใช้เบาะเดิม 12 ที่นั่งนะครับ แล้วก็พรมกระดุมนะครับ อยู่ประมาณ 8,500 บาทครับ อันนี้ก็คือติดพรมกระดุมให้เรียบร้อยทุกที่นั่งนะครับ แล้วก็หุ้มภายในนะครับ หุ้มภายในเป็นหนังทั้งหมดนะครับ อันนี้เลือกสีได้เนาะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ นี่ล้อหลังนะครับคันนี้ก็ได้รับการโหลดเหมือนกันนะครับ ลูกค้าโหลดหน้า 2 หลัง 1.5 นะครับ คันนี้ก็พิเศษอย่างใส่สปอยเลอร์หลังนะครับ ให้มารถมันไม่ดูเป็นกล่องเนาะ ก็คือใส่เป็นแบบมีความสวยงามมากขึ้น มีมิติรถมากขึ้นนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบวาเลนตินะครับ อันนี้ก็คือติดตั้งที่ศูนย์ให้ลูกค้าเลยนะครับ เวลาตัวนี้ก็คือจะเป็นไฟเปิดไฟกลางคืนเนาะ แต่ถ้าพอไฟเบรกมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบวิ่งนะครับ sequential นะครับ ไฟถอยก็เป็น LED ไฟเลี้ยว LED แบบวิ่งแล้วนะครับ ลูกค้า อันนี้ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไฟรับประกันคุ้มครองจากศูนย์เลยนะครับ ลูกค้าครับ ตัวหนังสือโลโก้แก้วด้านหลังนะครับ มีติดตั้งให้เพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือแกนเอทนะครับ แล้วก็ตัวพรีเมียมนะครับ อันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่ให้ลูกค้าครบหมดเลย ด้านหลังก็สามารถใส่เป็นตัว โช้ค อันนี้จะเป็นโช้คเดิมๆนะครับเนี่ยครับถ้าโหลดข้างหน้านะครับใช้ YSS นะครับเป็นสปริงสีแดงนะครับสำหรับรถตู้โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้คือโหลดหน้า 2 นิ้วนะครับ หลัง 1.5 ใช้โช้คเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะ save ค่าใช้จ่ายลูกค้าไปเลย เพราะว่าเซตนี้ 8,000 กับอีก 6,500 อยู่ 13,500 ครับลูกค้า อันนี้อยู่ 13,500 เซตนี้ก็คือโหลดให้ลูกค้าตรงเตี้ยเลยจัดทรงได้เลยนะครับ เบาะก็ใช้เบาะเดิมครับ ก็เสริมหอมิกกี้เมาส์นะครับ ทุกที่นั่งนะครับ อันนี้ก็นั่งสบายมากขึ้นครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ belt ก็ยังอยู่ belt เดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะครับ ก็โทรหาโมได้นะครับ เป็นเบอร์โทรโมนะครับ เบอร์โทร 095 นะครับ 337 0034 นะครับ ตอนนี้รถมีพร้อมส่งมอบนะครับ ทั้งสีขาวและสีบรอนซ์เงินนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พร้อมส่งมอบเลยครับลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็โทรหาโมได้หรือ พิมพ์มาด้านล่างได้ครับ หรือ add ไลน์โมนะครับ เบอร์โทร 095 นะครับ 337 0034 ครับ และยังไงก็ ลองดูได้ครับ หรือโทรหาโมได้เลยนะครับ เบอร์โทร 095 นะครับ 337 0034 ครับ ลูกค้า ยังไงถ้าลูกค้าสนใจยังไงเนาะก็ลองดูนะครับ ได้เลยว่าชอบสีไหนบ้าง แต่ถ้าสีดำยังอยู่นะครับดำก็อยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านนะครับ ซื้อสด ก็รับรถได้เลยครับ ลูกค้าในเล่มก็จะลงให้เป็นสีดำให้นะครับ ลูกค้าครับจดทะเบียนได้ปกติครับ ลูกค้า 12 ที่นั่งนะครับ อันนี้ก็คือจดตาม ขนส่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าลูกค้าสนใจอยู่ต่างจังหวัดต่างๆ ทุกอย่างนะครับ ก็คือทางโมไปส่งให้ฟรีนะครับ ลูกค้าครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ